รถม้าในจังหวัดลำปางเนี่ยมาถึงในจังหวัดลำปางจริงๆเนี่ยเมื่อต้นรัชกาลที่ห้านะครับปลายรัชกาลที่หกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเราถือว่าวันที่หนึ่งเมษายนปีนั้นเป็นวันประวัติศาสตร์ของรถไฟรถม้ารถม้าคันแรกคือของเจ้าบุญวาทวงศ์วนิชคือเจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย สมัยนั้น ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยครับ ก็ได้อุปถัมภ์สมาคมรถม้าเนี่ยเพื่อเป็นกองทุนเพื่อที่จะให้รถม้าสืบทอด รถม้าในจังหวัดลำปางเนี่ยมีมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคันกล่าวได้ว่าลำปางเนี่ยเป็นเมืองรถม้าตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับเป็นยุคทองของรถม้าจังหวัดลำปางจังหวัดลำปางเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือตอนบนซึ่งรถไฟเชื่อมมาถึง มีคำสุภาษิตอยู่คำหนึ่งคือว่าสาวงามแสนหวีม้าดีสีป้อรถม้าจังหวัดลำปางมาจากประเทศอังกฤษเป็นต้นแบบเราเรียกว่าแบบวิกตอเรีย การมีม้าหนึ่งตัวเนี่ย ยากกว่ามีเมียหนึ่งคนม้าที่ลากรถได้เนี่ยดีสุดคือห้าปีตัวเมียหรือตัวผู้ก็วิ่งได้หมดม้าเนี่ยจะมีบังตานะครับที่ปิดข้างม้าเนี่ยเพราะสาเหตุที่ว่าม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ว่าตกใจง่ายม้าต้องใส่เกือก เกือกม้าเนี่ยหรือว่าถ้าเราไม่มีไม่มีเกือกม้าเนี่ยเล็บมันจะสึกราคาก็อยู่ประมาณ คู่ละสองร้อยบาทรถม้าเนี่ยในจังหวัดลำปางไม่มีเบรกแต่ใช้ตัวม้าเนี่ยเป็นตัวเบรกแทนคือสายหางเนี่ย เราจะสามารถ ฟังกระดิ่งรถม้าเนี่ยมันจะจะได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งคือจะมีเสียงความไพเราะของมันอยู่ในตัวนะครับ ม้าจะนอนวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงม้าเนี่ยเป็นเพื่อนกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เป็นสัตว์ที่ให้คุณประโยชน์ต่อมนุษย์มากที่สุด รถม้าเนี่ยวิ่งในถนนได้โดยไม่ไม่ติดขัดกับการจราจรคือคือความรู้สึกของชาวจังหวัดลำปางเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับคือในประการที่ว่าเด่นที่สุดในของจังหวัดลำปางคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้ราคารถม้าเนี่ยอยู่ระหว่าง สองแสน บาท นะครับแล้วก็ม้าที่ปกติลากรถก็อยู่ประมาณ ขั้นต่ำก็ ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น เรามีรถม้าประมาณหนึ่งร้อยสิบคันนะครับถ้ารวมทั้งก่อค้าด้วยประมาณหนึ่งร้อยกับสามสิบคันสมาชิกในปัจจุบันก็หนึ่งร้อยสิบคันเราก็ดำรงอยู่ในถึงปัจจุบันเพื่อนะครับที่จะให้รถม้าเนี่ยสืบสานประเพณีและก็วัฒนธรรมทำให้รถม้าอยู่คู่ลำปางจนถึงปัจจุบันและนะครับเป็นมรดกตกทอดที่ยั่งยืนต่อไปหมายถึงว่ามาเที่ยวลำปางถ้าไม่นั่งรถม้าก็ไม่มาถึงลำปาง